สวัสดีครับวันนี้พา
เอาตัวนี้หน่อย
เกษตรกรหนองบัวลำภูมา ดูงานนะครับ โกโก้สวนพี่ดอกรักนะครับวันที่สิบสี่ มีนานะครับ นี่ครับ ก็กำลังไปบริษัทเพิ่งมาแล้วครับแล้วก็มา ดูที่สวน นะครับ นะครับดีดูโกโก้ปีเก้าเดือน นะครับ โกปีเก้าเดือนชุดแรกของโก เค เอ็น ที่ออกผลผลิตนะครับ <coughs> ที่ออกผลผลิต เอาถ่ายเก็บภาพไว้ครับ <coughs> นี่ครับ ชุดแรกที่ออกผลผลิตนะครับ นี่โกโก้อายุปีเก้าเดือนนะครับวันนี้มาสองรถตู้กัน อันนี้คือน้ำ อันนี้น้ำดีนะครับน้ำดีถึงจะถึงจะได้อย่างนี้ น้ำดีถึงจะได้อย่างนี้ออกผลผลิตอย่างนี้ ปีเก้าเดือนนะครับ แต่ถ้าไม่ดูแลน้ำเลยก็อาจจะมีลูกหมดล้อมมาแหลม ถ่ายวิดีโอนะ
สวย
นี่ครับนี่ปีเก้าเดือนนะครับโกโก้ ที่เก็บผลผลิตแล้วนะครับขายแล้วนะครับ ใกล้หลักแสนแล้วครับตอนนี้ จาก คนที่ มีคนถามว่าปลูกแล้วขายให้ใครนี่คือขายให้ใครครับเขาได้ขายแล้วครับ คนที่คิดว่าไม่มีตลาด คิดว่าจะขายไม่ได้ก็ไม่ต้องปลูกนะครับไม่ต้องปลูก
ไปปลูกมะละกอ
ไปปลูกมะละกอแทน
กับมะม่วง
ถ้าใครคิดว่า ไม่มีตลาดขนาดนี้แล้วก็ ไปปลูกมะละกอกับปลูกมันปลูกอ้อยนะครับไม่ต้องมาปลูกโกโก้ คนที่เขาเชื่อมั่นเขาก็จะปลูกเองแล้วก็จะมีรายได้ตลอดชีวิตนะครับ อันนี้คือ passive income ของของแท้ครับ โกโก้คนทั้งโลกต้องการมหาศาลนะครับ นะครับ เป็นเทรนที่มาแรงแล้วก็กำลังขาดตลาดโลกอย่างมากนะครับ นี่คือส่วนพี่ดอกรักนะครับ วันนี้มาสองรถตู้ชาวหนองบัวลำภูครับ ครับดูบรรยากาศเรื่อยๆนะครับ นี่คือ โกโก้ปีเก้าเดือนโกโก้ทำอะไรได้บ้างนะครับ โอ้เยอะแยะแล้วครับ มหาศาล แล้วก็ ขาดตลาดอีกอนาคตข้างหน้า ก็จะมีไม่กี่ประเทศที่จะเป็นมหาอำนาจในการส่งออกโกโก้เพราะ ไม่มีพายุแรงไม่มี ร้อนจัดหนาวจัดอย่างประเทศไทยกับกัมพูชานะครับ ใครที่ปลูกตอนนี้ก็ นับอีกสองสามปี ท่านไม่ต้องห่วง เงินล้านนี่ สบายสบายนะครับเงินล้านสบายสบาย นะครับดูซูมมันชัดๆนะครับ โกโก้ปีเก้าเดือนนะครับ ใครไม่ปลูกก็ไม่ต้องปลูกนะครับ ไม่เชื่อก็ไปปลูกอ้อยปลูกมันเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีใครว่านะครับก็ ตัดสินใจเอาเองนะครับ ชัดเจนทุกอย่างบริษัท รับซื้อชัดเจนทุกอย่างนะครับ จากบริษัท เค ยู เอ็น Coco Network บริษัทที่ มีคู่ค้าจาก ประเทศจีน ชัดเจนแน่นอน ตอนนี้ไม่มีวัสดุเพื่อเพื่อจะแปรรูปนะครับ ต้องไปซื้อจากมาเลเซียมาแปรรูปเพื่อส่งออกนะครับ ตอนนี้ครับ ก็ รอผลผลิตออกนะครับ อีกจุด แรกที่กำลังจะออกอีกห้าร้อยไร่นะครับ ครับก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ